ก็สวัสดีครับ พบกับผม LePipeza นะครับ วันนี้เราจะมาทำ mod ตู้เกม Euro Truck Simulator กันนะครับ ส่วนไฟล์ mod ที่ผมจะทำก็คือนี่ครับ Detect Container Chassis นะครับ ขนาดไฟล์ 216 เมกนะครับ นี่ผมโหลดไว้ในเครื่องเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ครับ ไฟล์ mod ครับ วิธีการทำนะครับ ก็ก่อนอื่นเลยเราก็เข้ามาที่ตัวเกมก่อนนะครับ Detect ที่โหลดมา เข้าไปเลยครับ แล้วเราก็มาดูไฟล์ตู้ที่เราจะทำกันนะครับ ว่าเราจะทำอันไหนนะครับ ไฟล์มอดที่โหลดมาเมื่อกี้นะครับ นะครับ มีหลายบริษัทเลย ส่วนผมจะทำของนี่นะครับ โปอะไรเนี่ยครับ โปเปสหรือเปล่าเนี่ยครับ ผมรับตู้ในเกมไว้เรียบร้อยแล้วนะ เนี่ย ก็พับออกไป แล้วเราก็ copy ไฟล์ mod ที่โหลดมาเมื่อกี้นะครับ copy มาในโฟลเดอร์ที่เราจะไว้นะครับ แล้วก็เปลี่ยนชื่อจาก text เป็น scs เป็น zip นะครับ กด yes นะครับ จะพบว่าข้างในมันมีอยู่ 2 อันนะครับ ก็ลากลงเลยครับ แล้วก็เปิด Photoshop ครับ แล้วก็กลับมานะครับ มาหาไฟล์ตู้ที่ทำนะครับ สัตว์ที่ผมจะทำเมื่อกี้บอกไปแล้วนะครับ โปเปส เดี๋ยวหาแป๊บหนึ่งครับ นี่ครับ โปเปส ตู้ขนาด 40 ฟุตนะครับ เนี่ยครับ แบบของมัน ส่วนของผมทำแม่แบบไว้แล้วนะครับ ก็ง่ายๆครับ ไปรษณีย์ไทย ลากมาลงเลยครับ นะครับ เหมือนกันครับ แค่ผมทำรูปไว้ ก็เซฟครับ save as ไปที่ โฟลเดอร์ที่เราแตกเมื่อกี้นะครับ แตกไฟล์ไว้ Trailer EU เปลี่ยนจาก นี่นะครับ เป็น จุด DDS นะครับ แล้วเราก็หาชื่อบริษัทเมื่อกี้นะครับ Propes 40 จุด DDS แล้วกด yes อ๋อ นี่ เปิดไว้นะครับ ต้องปิดก่อนครับ Add Base 40 DDS นะครับ Yes ครับ กดเซฟเลยครับ เสร็จแล้วครับ แล้วก็กลับมานะครับ เมื่อกี้เรา ทำเซฟนะครับ เปลี่ยนแล้วครับ วันที่ 13 เวลาเนี่ยครับ มาดูก่อนก็ได้เพื่อความแน่ใจ มันเซฟแล้ว คือตัวนี้นี่เอง แล้วเราก็ back กลับไปเลย แล้วก็คุม 2 อันนี้นะครับ ขวา add to active เปลี่ยนจาก IR เป็น zip นะครับ เราเปลี่ยนชื่อเลยครับ ที่ผมทำนะครับ เอาชื่ออะไรก็ได้ ไปนะครับ จุด SCS แล้วก็กดโอเคครับ รอมันนะครับ แล้วก็ Copy นะครับ ไว้ในไฟล์ mod นะครับ แล้วก็เปิดเกมครับ เปลี่ยน ติ๊ก detect อันเก่าออกนะครับ นี่ครับ อันใหม่ไป.scs แล้วกดเข้าไปครับ นี่ครับ โหลดเซฟ มาแล้วครับ ไปรษณีย์ไทย ง่ายๆครับ ก็แค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ อ๋อ เมื่อกี้ลืมบอกไปนะครับ วิธีการหา mod ก็พยายามหาไฟล์ mod ที่มันมี2ด้านนะครับ อย่างเช่นอันนี้นะครับ แม่แบบของผมนะครับ จากตัวนั้นนั่นแหละครับ พยายามหาที่มันมี2ด้านนะครับ คือนี้ด้านซ้ายนะครับ ส่วนอันนี้ด้านขวานะครับ ไม่งั้นเวลาเราทำมอดออกมาแล้วมันจะเป็นแค่ด้านเดียวนะครับ กับหัวกับหางกันนะครับ ครับ แล้วก็ไฟล์มอดที่ทำมาเมื่อกี้ จากเมื่อกี้ 216 ใช่ไหมครับ ก็ตอนนี้ก็เหลือ 78.9 ครับ เวลา 19:56 นะครับ ครับ ก็มีเสริมแค่นี้แล้วครับ ขอบคุณครับ